ทดสอบภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่ง
ได้
ตา
eye
จมูก
nose
ลิ้น
ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนี่ก็ซึ้งใจนะมาส่งกันนี่
พาไปเดิน
เดินทางดีๆนะเพื่อนเดินทางดี
ขอบคุณมากเพื่อนไปส่งไปส่งตลอดเลย เฮ้ยโยสวัสดีครับ FC ครับเป็นไงกล้องสั่นเลยสัตว์ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมจะพาน้องก้อยไปเที่ยวสหรัฐอเมริกา เอ๊อะไรมานี่เอ๊อะไร ไม่รู้ว่าก้อยจะพาผมไปเที่ยวหรือผมจะเป็นคนพาก้อยไปเพราะว่าก้อยเขาภาษาอังกฤษคล่องนะแต่ผมอะไอ้เหี้ยพูดอังกฤษไม่ได้
ต้องลองทดสอบ
ชี้มาดิ
อะไร
เชื่อไหม
อะไรอย่างเสื้อ
พูดที่อย่างเสื้อเออ
อย่างเสื้อ
อ๋อ
ยังตั้งไม่ได้เลย
ผมว่าชี้
คนอื่นดีกว่าอ่ะ
ไป อเมริกาภาษาอังกฤษคุณได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
ถ้าลองทดสอบหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อย่างเสื้อ
เชื่อ
กางเกง
จีน
รองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ขอบย้วย ตอนนี้คุณก้อยกำลังเคร่งนะเพราะว่าคุณก้อยเนี่ยเขาจ้างให้น้องมาคอยดูแลคือแบบมีเลขาเขาแล้วก็คอยดูว่าแบบว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรมั่งเนี่ยเขากำลังซีเรียสเรื่องเอกสารอยู่เพราะว่าอเมริกา
อ๋อ น้องก้อยมีเลขาส่วนตัว
มีเลขา
นี่ติดต่อในสองคนนี้ได้ทั้งคู่เก่ง
นี่
อ๋อนี่คือถ้าใครไปอเมริกานี่คือติดต่อน้องเขาได้น้องเขาจัดการเรื่องเอกสารให้อย่างเงี้ย
ทั้งคู่ โอ้โห ได้ไหมจ้างได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมจองตั๋วทุกอย่างจองตั๋วโอ
ไม่ได้
เหรอ
เปร่าจองตั๋วเรือรูดไปรูดมาบัตรกูตังหมดแล้วเนี่ย
แล้ว
โกบอยล่ะ
ตกลงวันนี้เป็นไง
ให้ตังค์แล้ว
โอนไปแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
50,000โอนมาแล้วครับ
แต่หาตัวไม่เจอ
แล้วก็ผมก็เลยต้องโพสต์แบบว่า
กว้างเลยก็ได้ค่ะกว้างหนึ่งคนโอเค
โพสต์อินสตาแกรมมาผ่านโลกโซเชียล
อ๋อโพสต์เลยเหรอ
โพสต์เลยว่าใครเจอตัวเขามั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกจะไปทำงานแล้วเงินจะไม่มีไงเขาว่าโอนมาเลย50,000 ได้แล้วครับเรียบร้อย50,000ตื่นเต้นไหมคุณก้อยคุณกำลังจะไปเที่ยวแล้ว20
ตามหาพ่อ เหรอ ได้ว่ะ
กว่าวันตื่นเต้นไหมครับ
โอ้ตื่นเต้นมากไม่เคยไปอเมริกาเลยเอาจริงๆก็อยากไปอเมริกามานานแล้วเพราะอยากไปเรียนต่อ
ตื่นเต้น ที่อเมริกาเขามีที่คลายโบท็อกไหมคิ้วโก่ง
แล้วหน้าเหมือนลอกแรกตลอดเวลา
เขามีไหมคิ้วแบบโก่งมากเลยตอนเนี้ย
กูคายให้เอาไหม
กลัวอ่ะคลายไง
อุ้ยเหรอ ขอดูหน่อย เฮ้ย
ตบแค่นี้ก็พอแล้วโอ้ย
อ๋อแล้ว ทดสอบภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่ง
ได้
ตา
หัวยาย
ไอ้เหี้ยมางี้กู
เอาไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิตา
eye
จมูก
nose
ลิ้น
อันนี้ล็อก มุกล็อก สังเกตนะครับว่าคนเนี่ยเขาจะต่อคิวกันยาวมากเพราะว่าต้องการเช็คอินเราไม่ค่อยรีบหรอกดูไม่รีบจริงๆอะถ้าเกิดต่อคิวตั้งแต่เช้าตอนนี้ตกเครื่องนะแต่คุณไม่ค่อยรีบเพราะอะไรรู้ไหม business class บิน
ด้วยอิจฉา
คน
มาก
อื่นเขาต้องมารอยาวมากเลยอะแต่กูก็ไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่ากู business class ครับ
สุดยอด
มันโล่งข้างหลังเขามองมึง
ใช่
เขาดู
อ๋อ
เอางั้นเราหลบหน่อยตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
กำลังเช็คอินแล้วครับ ตอนนี้
ช่องอะไรครับ
ช่อง3บางขุนเทียน
ตื่นเต้นไหมการที่ได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
กูไม่ได้ตื่นเต้นไปเที่ยวต่างประเทศกูตื่นเต้นไอ้เหี้ยขับรถไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเพราะกูขับไม่เคยลองขับไง
ถ้าไม่มีน้องก้อยเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก
แล้วกูจะไปทำไมไม่มีก้อยแล้วกูจะไปทำไม
ถ้าไม่มีน้องก้อยไปด้วยแล้วก็ต้องขับรถเลยน่าเป็นห่วงมาก
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้หรอกน้องก้อยลองคิดดูสิ
ไม่เคยขับ
ใช่ไม่ได้
เพราะไอ้เลโอบอกว่าเคยไปขับแล้วแม่งแบบว่าถ้ายังไม่มีประสบการณ์มันไม่จะแบบยาก
มันได้
แบบลำบาก
ขับที่ตุรกีมันได้ ค่อยๆขับไป
น้องก้อยเคยขับที่
ใช่ค่ะที่ตุรกีใช่
มึงชอบลืมกดถ่ายไม่ตอนนี้ให้น้องเขาโหลด map แบบออฟไลน์ให้
นี่ชื่อน้องสตาร์กับน้องหยง
ขึ้น IG ให้นะครับ
สองคนนี้คือจัดการทั้งหมดให้เพราะว่าเราสองคนงานแบบงานยุ่งน้องก็เลยช่วยจัดการให้ทั้งหมด
เก่งมาก
เก่งมาก สามารถจ้างได้ใครอยากไปเที่ยวก็จ้างน้องได้
สุดยอดนะคุณก้อยเขาไปเที่ยวเขามีตารางเลย
ส่งแผนพี่ก้อยให้เลยแต่นี่คือแผนโหดมากคือแผนแบบเป็นรูปเป็นแบบ sequence เลยแล้วก็แล้วแต่ว่าเราอยากไปแบบ คือน้องก็เขียนให้หมดแต่สุดท้ายเราจะเป็นตามแผนไหมคือแล้วแต่เราแต่เขาทำให้หมดเลย
ตามไป
เดี๋ยวน้องตามไปเหรอ
ไปกับดรีมกับนัตตี้ค่ะนี่คือน้องของดรีม
แล้วเราเป็นไง
น้อง
เป็นญาติเป็นญาติเป็นญาติ
เป็นญาติ
สวัสดีครับ
เอาไม่บอกพี่ก้อยอะเอาแล้วเสียใจทำไมไม่พาเขาไปด้วย
ตอนแรกนี่ไม่รู้ว่านี่จะได้ไปเลยสองคนนั้นกลัวหลง
ให้พี่มิวพาไปสิ
พาไปก็ได้ครับ
พี่มิวพาไปก็ได้
เดี๋ยวผมพาไปก็ได้ครับ
เอาอีกแล้วว่าเอาอีกแล้ว
พาไปแต่ไม่รู้ว่าจะถึง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
หรือเปล่านะ
ถึงไหนถึงไหน
อาจจะถึง
ร้อยเอ็ดแทน
คอนโดแถวๆเนี้ย
เดี๋ยวเราขอเช็คอินแป๊บนึงนะจ๊ะ
จะไปตีกอล์ฟด้วยเหรอ
มันเป็นโรงแรมที่มีสนามกอล์ฟค่ะ แต่ว่า
สุดยอดว่ะ
หิมะตก
เดี๋ยวลองดูทรง
อุตส่าห์ไปแล้วอ่ะตีสัก9หลุมอะไรเงี้ย
ซื้อมาเลยปะ
กูเป็นบิลเกตเลยไอ้เหี้ย โอ้ยแต่ละคนซื้อไม้เถอะตีกอล์ฟกูยังเครียดอยู่เลยเข้าเล้าไม่ได้
โมโหนะ
ทำไมครับทำไม
ถึงตอนเนี้ย
กูไม่รู้ผมก็ซื้อตั๋วไปแต่ว่าผมมาซื้อฝั่งรุ่นพี่คดีแหละ
แต่จริงๆเราได้ราคาดี
ได้ราคาดี
แต่เรากลายเป็นว่าพอมันลดเราก็รู้สึกว่า
ก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็แพงนั่นแหละแต่ว่าก็ถูกกว่าคนอื่นนิดนึง
ตอนนี้เอาเงินพ่อมาจ่ายค่าเล้าไง
วอยให้มา50,000ให้โต้ไป20,000ให้แม่ไป20,000
หมดแล้ว
เหลือ10,000ไง
เหลือหมื่นไง
ก็นี่แหละ
ไปเข้าเล้า
ขอบคุณพ่อบอยครับ
ค่าเล้าไอ้นี่คือเช่ารถทั้งทริปเลยปะทั้งทริปเลย
เฉพาะก่อนไปนิวยอร์กกัน10 กว่าวันน่ะ10 กว่าวันนะน้องเนาะ
อยู่นิวยอร์กกี่วันครับ
5-6 วันนะ
กลับมา
7 ถึง 13
น้องก้อยจัดการน่ะน้องก้อยจองหมดเลยไม่รู้เรื่องเลย
กลับมา ครับ
กลับถึงภูเก็ต15ค่ะ
เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อไว้เผื่อถามตาราง
นี่อุ้ย
ไม่จะได้รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้ไง
แล้วทำไมมึงไม่ถามเพื่อนมึง
เผื่อติดต่อไม่ได้
ไม่ถามเพื่อนอ่ะ
ตายหรืออะไร
เที่ยวอยู่
แม่แช่งกันซะแล้วของดำเครื่องบินหายไงไอ้เหี้ย
โอ้โห
อยู่กับพี่ ไม่ต้องกลัว
แล้วไงจะโมโหไหม
เราโมโหเรื่องเราก่อน
อย่าพูดอย่าพูด
แกดูแลเป็นอย่างดี
ดูแลดีมาก
น่ารักมากดูแลดี
ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเลย
ที่จะไปเมืองนอกในรอบหลายปีไง2 ปีมั้ง
ใช่
เต้น
2 ปี
มีสิทธิ์ตีกันไหมแล้วแย่
ไม่อะไม่รู้จะตีทำไมอะตีไปกูก็หลงอะกูไม่ตีอะกูยอมอะ เพราะกูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะแล้วพอกลับมาไทยอะอะไร
อะไร
หมายถึงทำเขา
เขาทำเรา อยากจะบอก FC ทุกคนนะครับไม่ต้องคิดถึงผมกับน้องก้อยนะครับเพราะว่าเราไปกัน21วันเนาะ
ใช่
แต่ทุกวันเนี่ยก็จะถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาตัดแบบ
real time
เที่ยงวันนี้อีก2วันคุณได้ดูแล้ว
ลั่นวาจาแล้วนะ
4วันแล้วกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมกับก้อยเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบว่าทำงานแบบบ้าแบบสุดๆนะเหมือนน้องก้อยเมื่อคืนเลิกตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่
ทำอะไรอ่ะ
ง่วงมากใครนาง
กูว่าตีสี่
ทำอะไรอ่ะ
ดูแมนยู
ชนะหรือแพ้อ่ะ
ชนะ3-2ชนะ3-2แต่ผมเมื่อก่อนไม่ค่อยชอบลิเวอร์พูลนะแต่เดี๋ยวนี้ชอบลิเวอร์พูล
ทำไมอ่ะ
ชอบซาร่าชอบซาร่าชอบซาร่าพกมาด้วย
แฟนลิเวอร์พูลถึงกับยิ้มกับมุกตะกี้นะ
ชอบไหมล่ะ
เขายิ้มนะ
รักมากจริงๆลิเวอร์พูลเฉยๆแต่ว่ารักซาร่า
เฮ้ย
แต่คนละซาร่าจ้า ซาร่าลิเวอร์ไม่ได้แดกกูหรอก
แฟนตาซีมีไหมแฟนตาซี
ไม่มีเล่นแฟนตาซีฟุตบอลนะเขาจะมีลีกใช่ไหมลีกกูอ่ะปีนี้กูแพ้ทุกอาทิตย์
เพ
ราะว่าไม่เอานักบอลลิเวอร์พูลเข้าทีมแม้แต่คนเดียวแล้วทุกคนอ่ะใช้โมเมดซาร่าเป็นกัปตันทีมแล้วแม่งยิงทุกอาทิตย์กูโรนัลโดไม่ได้เหี้ยเลย เดี๋ยวไปรอดูที่อเมริกา
นัดแมนยูลิเวอร์พูล
จบเกมนัดแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวผมไลฟ์กับน้องก้อยผ่าน YouTube จะไปเมืองนอกนะครับหนึ่งอย่างที่แบบขาดไม่ได้เลยแล้วน้องก้อยก็ให้ผมกินบ่อยมากเพราะว่าพออายุเริ่มเยอะขึ้นทำงานเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้แบบปวดหัวบ่อยเมื่อกี้ก็กินข้าวเสร็จกับแม่ก็ว่าจะกินซาร่าก็ลืมอีกก็เลยจัดเลยนะครับซาร่าเนี่ยผมพกติดตัวไว้ตลอดนะครับนี่ดูใกล้ๆเลยซาร่ายาบรรเทาปวดลดไข้ยานี้มีพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมกินตั้งแต่เด็กเป็นยาแบบมหัศจรรย์นะเป็นเหี้ยอะไรก็ตามแต่ซาร่าหาย
ใช่
อันนี้จริง
จริงๆมีอาการแบบปวดตรงนี้กินซาร่าหายมีอาการปวดตรงนั้นกินซาร่าหายแม้จะไปทำฟันมา
ใช่
ปวดเหงือกอ่ะ
มันแก้ปวดได้ไง
หาย
แก้ปวดแก้เจ็บแก้ได้หมด
รักมากอะไรก็เลยต้องพกติดตัว
ไม่แล้วจะกินเลยเหรอเธอเว้นอาหารนานไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อะไรสิซาร่าเนี่ยกินตอนท้องว่างได้นะเพราะไม่กัดกระเพาะยาบางอย่างนะกินตอนท้องว่างไม่ได้แล้วกินจริงกินประจำยังไม่ได้เปิดเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่อันนี้ขวดใหม่พกมาเพราะว่ามันจะได้แบบว่าสดใหม่
แบบซองก็มีนี่จริงๆมีแบบซองก็มี ให้กินแบบไหนซ้ายหรือขวา
ให้ป้าเขาเลือกดีกว่า
ให้แม่ด้วยไหมให้แม่ด้วยป่ะล่ะแบบ ให้กินแบบไหนซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายหรือขวา
ถ้าเหมือนพ่อแต๊กเหมือนกัน
ซ้ายหรือขวา
ขวา
นี่เอวารักตาย เอวารักตาย คือพกติดตัวไว้ตลอดอะเวลาจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปเมืองนอกนะครับต้องพกติดตัวไว้ตลอดแล้วเดี๋ยวไปอเมริกาโอ้โห jet lag นะเพราะว่าเราห่างกันแบบวันหนึ่งอะสมมติที่นี่ค่ำอะที่นั่นก็เช้าอะที่นี่เช้าที่นั่นก็ค่ำอะ
2 เม็ดเลยเหรอ
2 เม็ดเลย
2 เม็ดเลย
อันแรกทางปากอันนี้กินทางปลา
กินไปแล้วไง
เฮ้ยเอวารักตาย หลวงพี่นะครับหลวงพี่ก็ไปอเมริกา
ไม่มาส่งเพื่อน
อ๋อมาส่งเพื่อน เห็นได้ข่าวว่าหลวงพี่ปวดหัวบ่อยใช่ไหม
ใช่
นี่ซาร่าโอ้โหผมมอบให้หลวงพี่แต่ผมกินไปแล้ว2 เม็ด
ถวายถวายขอบคุณครับหลวงพี่
นี่คุณถึงกับต้องพกซาร่าไปอเมริกาเลยมันก็ต้องพกติดตัวไว้อะเพราะว่าบางทีเราไป20 กว่าวันไงอากาศก็เปลี่ยนเผื่อแบบปวดหัวเป็นไข้กินซาร่าตลอดก็เลยต้องพกติดตัวไว้นะจ๊ะ นี่ ไปคิดถึงกูเปล่าเนี่ยคิดถึงนี่เหรอคิดถึงนี่
ดูแลเดล่าด้วยนะ
ได้เลยขอบคุณเพื่อนๆด้วยนี่ก็ซึ้งใจนะมาส่งกันนี่
เพื่อนน่ารักมาก
ทำอย่างกับกูไปเรียนต่อไอ้เหี้ย ฟอร์มกอดกูเสร็จปุ๊บจะไปกอดก้อยต่อ
เดินทางดีๆ
ขอบคุณมากเพื่อนไปส่งไปส่งตลอดเลย ชอบพี่กันน้องชอบ น้องก็ชอบเจอกันด้วยเพื่อนเจอกัน
เจอกัน
ไม่มีใครเลย
ไม่มีคนเลยจริงนะก็เขากลัวด้วยแหละก้อยว่า
ไม่มีคนเลยมีแต่นางฟ้า เจ็บไหมที่ตกจากสวรรค์น่ะ
ไม่เจ็บ
ไหนขอเช็คไหวพริบเหมือนเธอเที่ยวไทยดิ เล่นมุกอะไรได้มั่งตรงเนี้ย อันเนี้ยสงสัยนะ ดีอ๋อ
เอาอีกอันนั้นน่ะหลับตลอดเลยอะ
ทำไมอะ
ละเมอ
เฮ้ยละเมออันเนี้ยบุคลิกไม่ดีเลยอะ
ทำไมอะ
หลังค่อม อันเนี้ยของคนอีสานนะ
ทำไมอะ
เอสเต้เราเด้อ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
เก่งมากเลยครับไหนให้ดูหน้าหน่อยเอาอีกสักมุกได้ไหม
เหรอ โอ้
อะไรอ่ะ
อันนี้ลามกมาก
ทำไมอ่ะ
พิเชโด ภูมิใจปะ
ต้องขอโทษทุกแบรนด์ด้วยนะคะทุกแบรนด์ดีนะคะอันนี้เราแค่เล่นกันนะคะ
ขอโทษนะครับเล่นกันหนุกๆนะครับแต่ถ้าพูดดีถ้าจ้างอ่ะถ้าพูดดีให้เลย ตอนเช้านะครับ กินเก่งมาก ไปละ หลังจากเดินทางมา 6 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะจ๊ะ
ถึง DUBAI ค่ะ ทุกคนยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงอเมริกาค่ะ
ถึง DUBAI นะครับ ก็มาแวะเปลี่ยนเครื่องก่อน มีเวลาตอนนี้กี่ชั่วโมง เป็นไร เป็นไร เป็นไร
ง่วง
เป็นอะไร
4 ชั่วโมง ทุกคนเมื่อกี้ก้อยเจอฝรั่งก้อยไม่ได้คุยกับฝรั่งนะมากก้อยตื่นเต้นมากเลยอะ
ผมคุยแทนก้อยอะเมื่อกี้
เมื่อกี้ก้อยตื่นเต้นมากเลยรู้ไหม
งงเลยอะคุณก้อยอะ
ก้อยแบบ
ฝรั่งคุยด้วย
ก้อยไม่ค่อยได้คุยกับฝรั่งแล้วก็อุ้ยฝรั่งคุยด้วยอะไรเงี้ยในหัวดังมากเลยอะแบบว่าอุ้ยฝรั่งคุยด้วยอุ้ยตื่นเต้นมาก
เวลาเจอแบบฝรั่งนะทำตื่นเต้นแต่ว่าเวลาอยู่กับผมนะชอบพูดอังกฤษ I'm fucking tired คิ้วโก่งไหม FC พิมพ์หนึ่งมาคิ้วโก่งไหมโอ้โหโก่งจริงกูนึกว่าพด
เดี๋ยวลองเปิดขึ้นไปสิให้คนได้เห็น ทุกคนนี่มันจะเป็นปกติของการฉีดโบท็อกซ์
เฮียพี่ทราบกูนึกว่างิ้วอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ไปดูเล้าของอิมิเรตนะครับ ว่ามีอะไรกินบ้าง
มันน่าจะมีอาหารแบบหลาย ๆ โซนเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ
ไปดูมาแล้วนะครับ ระหว่างอาหารเอเชียกับ Middle East นะเมนูแม่งเหมือนกันเดะเลยเฮีย
เหมือนกันคล้ายกันมาก
เหมือนกันเลยฮะน้องก้อยมันไม่ได้คล้ายครับ
กำลังจะเดินกลับไปที่เดิมนะคะ
เพราะว่าเราก็วางกระเป๋าไว้ด้วยตรงนู้นนะครับ แต่เราก็คิดว่าไม่หายเพราะว่าคนที่มานั่งก็ไม่น่าจะมาขโมยกระเป๋าของเรา
ปรากฏ
ปรากฏว่า กินอะไรนะจ๊ะกินอะไรคะอ่ะเดี๋ยวให้คนสวยกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
มีที่อาบน้ำ
มีที่อาบน้ำด้วยนี่นะครับที่อาบน้ำนะครับคุณก้อยกินอะไรคะเนี่ย
เห็ด
อันนี้รีวิวแค่เบาๆพอจริงแล้วเนี่ยอยากรีวิวบนเครื่องบินนะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้รีวิวเพราะว่าช่วงเวลามันแค่แบบว่า 4-5 ชั่วโมงแล้วก็เครื่องมันเก่าๆอะเมื่อกี้
มันง่วงด้วย
แล้วมันนอนสบายไหมเมื่อกี้
สบายมาก นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชายกินนะคะ
กินน้อยมาก
ปั๊ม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 
แล้วก็กาแฟ
ด้วยนะคะ
วัฟเฟิลเดี๋ยวจะพาไปรีวิวบนเครื่องเพราะว่าไอเดี๋ยวรอบที่เราจะไปลอสแองเจลิสนะครับเรานั่ง 16 ชั่วโมง แต่เมื่อกี้แค่ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่า Business Class ของ Emirates ดีไหม แต่เมื่อกี้แอบผิดหวังนะ เครื่องที่มามันเครื่องเก่านิดๆนะผมว่าผมอะดูหนังอะภาษาอังกฤษกูไม่ว่านะ คือปกติจะดูแบบเป็นอังกฤษเพราะว่ามันไม่มีให้เลือกไทยใช่ไหมแต่เมื่อกี้อังกฤษกูฟังไม่รู้เรื่องเลยกูดูซับกูหลับเลย
ทำไมอ่ะ
ซับอาหรับ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดอังกฤษซับอาหรับกูหลับเลยว่ะนี่จ่ายเข้ามานะนึกว่าคุ้มนะ 8,000 กว่าบาทนะเข้ามานั่งที่เราเนี่ย
มันเท่ากับกี่ดอลนะ
160 ดอลลาร์สองคน 260 ดอลลาร์เพื่อที่เข้ามานั่งนะอีดอกนะวัฟเฟิลนะกับไข่นะดูงี้กูประหยัดตังค์นั่งเกาไข่ข้างนอกดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังจะเขียนไดอารี่กันนะคะ
ทำไมถึงชอบเขียนไดอารี่
มาเขียนเมื่อไม่นานมานี้เองจริงๆมันไม่ใช่ไดอารี่ค่ะ เป็นการเขียนความรู้สึกประจำวันทุกเช้า มันคือการทบทวนตัวเองว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกอะไรบ้าง
ขอแอบอ่านได้ไหม
ไม่เอาไม่ได้หรอก
ขอแอบอ่านหน่อยได้ไหมที่เขียนไปอะ
ไม่ได้ไม่ได้เธอไม่ห้ามอ่าน
เดี๋ยววันไหนเผลอนะ จะเอา1 EP แอบอ่านไดอารี่ให้ FC ฟัง
ลอง
อยากรู้อยากรู้
บางทีเขียนด่าคนอื่นด้วย
เคยด่าใครด่าใครเคยด่าผมอ่ะ
แต่ถ้าหงุดหงิดแท้ก็มีก็จะเขียน
หงุดหงิดด้วย
มี
หงุดหงิดเรื่องอะไรคะ
เคยเขียนครั้งหนึ่งจำได้
หงุดหงิดเรื่องอะไร
เล่นเกมเสียงดังมากเลยจะอ่านหนังสือจะทำยังไงดี ยมมาก ตาเบลอมาก
มีคนบอกว่าลูกพี่ยังไม่ได้บินเลยนะตาหวานแล้วกูไม่ได้กินเหล้าเลยโบท็อกขึ้นตา
ไม่ใช่ ตาเบลอคือง่วงหรือเปล่า
ง่วงด้วยแล้วเดี๋ยวต้องรีวิวด้วยรีวิว business class อะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
รีวิวไม่ได้รีวิวได้ไหมกูนอนเลยได้ไหมต้องลุ้นอะเพราะว่าไม่รู้ว่าเครื่องใหม่ไหมอะ
เป็นยังไงเลยเนาะ
แต่เครื่องเมื่อกี้เก่ากดรีโมทอะกดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายดีอย่างเดียวเลยคือแอร์สวย มันมาอีกแล้วมันตามมาถึง DUBAI
ตาเลย
แล้วอะไรด้วยเหรอ
จะเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไป LA กันนะคะ ที่เจอด่านนะคะ ตรวจโหดมากแล้ว
เขาถามว่าอะไรมั่ง
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ 14 วันเราไปไหนมานอกจากที่ไทยหรือเปล่า เราก็บอกไว้แล้วว่า Bangkok เขาก็เหมือนแบบไม่แน่ใจ
ถามอยู่นั่นอะ
ถามทีพี่นิกกี้ก็เลยบอกว่า Bangkok เขาก็เลยบอกว่าใจเย็นๆไปดูฝรั่งทำไม
ไม่ใช่คือผมอะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังโอ้แต่เครื่องใหม่อันนี้เครื่องใหม่เครื่องใหม่เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะเครื่องใหม่นะ
ใจเย็น ตอนนี้เราอยู่บนอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะคะ ที่เรากำลังจะไป LA กันนะคะ transit ที่ DUBAI
อันนี้ดีใจมากนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับเมื่อกี้เขาตรวจเข้มมากเลยก่อนเข้ามา
เข้มมาก ซึ่งจริงๆ เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะค่ะ
เข้มกด
ตอนแรกเขาถามว่าเรามาจากไหน เราบอกว่าเรามาจาก Bangkok ใช่ไหม เขาก็ถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ไปไหนมาไหมเราก็บอกว่า no แบบมาจาก Bangkok ก็ถามอีก
แบงคอก ถ้าไปเที่ยวไหนเปล่า
จะไปเที่ยวไหนบ้างแล้วก็บอกไปแล้วว่ามาจากแบบ
ไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวอะไรเปล่าบอกกูไม่ได้ไปกูอยู่กรุงเทพ
เออ ไอ้นี่ก็เลยโมโหแล้วถามเยอะ
ผมไม่ได้โมโหแต่ว่าผมอะฟังอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องถ้าเกิดเราบอกว่าเราไปมาเขาก็จะกักตัว
Bangkok จะส่งเขาไม่เขาบอกไม่กักตัว they will send you straight forward back to your hometown บอก
เหรอ
งี้เลย
อ้าวแล้วเดี๋ยวไปอเมริกาถามเยอะกว่านี้อีกแน่
เขาถึงต้องเตรียมเอกสารมาเพื่อเจอตมไงล่ะ เรากำลังจะกินน้ำ
ครับ
carrot and ginger
เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีน้ำมาเสิร์ฟใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่จ้ะ
ว่าจะเอาน้ำอะไรคุณก้อยเขาก็กินน้ำแครอทส่วนผมกินนี่
แต่ จะต้องกินแชมเปญ
เชียเชีย
ด่าใคร
เอาให้ชื่นใจ
มีตู้เย็นด้วยนะ
ดูเข้ามาปุ๊บมีอะไรมั่ง
อ๋ออย่างนี้
นี่ยกขึ้นปุ๊บ
นี่นะคะ ก็จะมีน้ำให้มีเอเวียน
น้ำแร่นี่เป็นน้ำแร่โซดา
น้ำแร่ มีรีโมท
รีโมททีวี
แล้วนี่ก็คือ
ที่ปลั๊
ใช่
กทั้งหลายนะครับ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวจะพอเครื่องขึ้นเดี๋ยวจะพาคุณไปบาร์ไปกินเหล้ากัน
เหรอ
มีบาร์ด้วย ที่วางเท้าก็ดีดูดิที่วางเท้ายืดขาได้รองเท้ามานี่ นี่นะฮะ
รองเท้าใครซื้อให้อ่ะ
คุณก้อยซื้อให้รองเท้า
เขาจะให้เมนูมาสองอันนะคะ เป็นเมนูปกติแล้วก็ไวน์นะคะ
ถ้าอย่างเงี้ยเป็นคำถามละ why menu แต่ว่าถ้าเนี้ยเมนู why ลองทายใจกันนะอาหารเช้านะครับ มีชีสออมเล็ต scrambled egg แล้วก็
Scrambled egg แล้วก็ French toast ให้ทายหนูกินอะไร
French toast พู ดพร้อมกันว่าน้องก้อยจะกินอะไรหนึ่งสองสาม French toast
สอง สาม ชีสออมเล็ต
ผิดอาหารเที่ยงนะครับ cream of mushroom soup
แล้วก็มี traditional Arabic meze แล้วก็ smoked duck
Smoke duck
smoke duck main course นะครับ มี
Pan fried beef
pan fried beef
tenderloin สเต็กเนื้อนะครับ แล้วก็มีสเต็กแซลมอนแล้วก็สเต็กไก่
สเต็กเนื้อ
ไส้เนื้อ นี่นะคะ พอขึ้นมาเขาจะให้แบบทั้งกระเป๋านี้เลย ซึ่งคุณสปอยบอกว่าคุณตอนคุณสปอยมาคือเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้
ไม่กล้าใช้
ขอให้ดูว่าประกอบด้วยอะไรบ้างตอนแรกนะคะ มีทิชชู่
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันยาสีฟันอยู่ข้างในนะคะหวีผมนะคะ เดี๋ยวเราจะหวีผมให้เธอนะคะ น้ำหอมนะคะออมเนีย
ออมเนียไม่ใช่ไข่เจียวอะ
อันนั้นออมเล็ต
ออมเนียไม่ใช่ที่หยอดกระปุกอะ
ออมสินออมเนียนี่ที่ใช้เล่น Breaking Bangkok ไหมออมสุชา
ออมเนียนี่ที่ใช่แบบในธนาคารปะบัญชีออมเนีย
ออมทรัพย์
ออมเนียนี่ที่ใช่แบบอาหารอีสานปะ
ออมคิดสิ่งเดียวกันน่ะนี่พูดจริง
ใจมันตรงกันไงจ้าคนสวย แม่งสวยขึ้นทุกวัน
ไปนะยังไม่หมดเลย Lotion Emulsion Hydrating Face อ๋อถ้าหน้าเราแห้งมันหนาทาหน้าได้
ก้อยหน้าแห้งนิกกี้หน้าอะไร
น่ารัก
ก้อยหน้าแห้งนิกกี้หน้าอะไรนิกกี้หน้าอะไร
ที่รักอะชอบที่เขาเป็นแบบนี้นี่นะคะมีกระจกมีให้หมดเลยอะลิปบาล์มได้นี่ก็แบบว่ากลับไปก็คุ้มเนาะของผู้ชายมาแล้วนะคะ
ดูแล้วเลือดออก
ทำไมอะ
กาบินเลยกาบินลงเครื่องเลย
เอาอีกแล้วนะ
ที่ทารักแร้น้ำหอมอันนี้เป็น body lotion
ใช่ครับ จริงๆแทบจะเหมือนกันหมดเลย แต่แค่ว่า
กันหมดเลยแต่ว่า
แค่ packaging ข้างนอกเป็นผู้ชายเฉยๆขอดู
ที่โกนหนวด
โอเคมีที่โกนหนวด
แล้วก็แปรงสีฟันปกติอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมไปแอบดูมาแล้ว หลังเครื่องมีบาร์กินเหล้าด้วยแต่จะพาคุณไปซ่า
ไม่เคยเห็น
We dance on the airplane yo ผมไปเป็นดีเจไหมล่ะ
ดีเจนิกกี้เหรออาชีชอบ
ใส่ลงเลยกินปากไปเลย
แรกๆไม่กล้าเลยนะอย่างเงี้ยดึงมากแรกๆนะ
นี่ก็ดึง
เดี๋ยวนี้นะตดตลอด
เฮ้ยได้ยินนะ ได้ยินด้วยเหรอเรื่องไม่ได้ยิน ชิม อร่อยไหม อาหารเช้านะครับ แบบว่า อ้ำอร่อยไหม
โอเค
หลับไปกี่ชั่วโมงจ้าคนสวย
ไม่รู้เลย
คนสวยหลับเก่งมากผมก็ตื่นตั้งนานแล้ว เชื่อผมยังว่ามีบาร์ด้วยคุณเชื่อผมยัง
คือจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นแก้วอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่า แก้วหมดนะคะก็เลยดูแบบแบวๆแต่จริงๆแล้วแรง
คือผมมากับน้องก้อยเดี๋ยวจะไปพักที่โรงแรมชื่อคอสโมโพลิแทนก็เลยลองสั่ง
ที่ลาสเวกัสส่วนของหนูคือ Classic Champagne Cocktail
นับ1ถึง20ใครลงท้าย20คนนั้นครึ่งแก้วนับได้ไม่เกิน3เลขให้คุณเลือกก่อนก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมโกง เอามา
1 2
3 4 5
6 7
8 9 10ห้ามคิดห้ามคิดนี่โกงแล้วนะ
11
นี่โกงนะหัวหมอนะ
11
12
13
14
56
17 18 19
คิดทำไมคิดอ่ะคิดอ่ะ
อ่ะเริ่มใหม่แบบห้ามคิดละไวๆนะ2 3อ่ะ
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15
7 18 19ไปครึ่งแก้ว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเออไปไปเอ้ยไปเอ้ยไปเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ดูหน้าตัวเอง
อ๋อ เจอกันสนามบินเลยนะ
เอาอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอามาดิ1 2 3 4
5 6 7
8 9 10 11 12 13 4
5
6 7 8 9
เฮ้ยเธอเกินเว้ยเธอเกินเว้ยเธอเกินเว้ยเธอเกินเลยกินเข้าไป
ฟ้ากับหนูอะไรสวยกว่ากัน
ไปหาฟ้าดีกว่า โอ้ยผอมจังเลยอ่ะ ตัวเล็กมากเลยหน้าเหมือนซูซี่เบย์เลยอ่ะตัวเนี้ยโอ้โห นะ
เป็นเป็ดที่ลมควันนะคะ อันนี้คือ Olive Oil with balsamic นะคะ คือใส่ในน้องสลัดน่าจะอร่อย ได้เวลากินแล้วค่ะ
เย็นแน่ดูทรงละ ไม่อร่อยอ่ะ
มันกลางๆอะค่ะ
ก็ไม่อร่อย
ก็ไม่ค่อยให้อะไรแย่นะ กลางๆ แต่ถ้าแย่ก็แย่มาก อันนี้คือกลางๆนะคะ balsamic นะคะ
แล้วก็รีวิวจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจ่ายตังค์นะครับ
เลือกที่จะสั่งเมนูเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ
มุก
I don't
smoke I smoke I don't smoke
เธอ นี่คือเพลงของ Violet นะ Violet ชอบเธอนะ ตอนเขาบอกว่าเขาเล่นละครกับเธอเขารู้สึกว่าเขาอะ sync กับเธอมาก เขาคือเพื่อนเธอ เธอรู้สึกแบบเดียวกันไหม
ไม่เคยคุยกับเขาเลย
ได้เวลานี่นะคะ Smoke Duck เหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็น
เป็ดเพลงน้องวีอะ
เป็ด I don't เป็นยังไงฮะ น่าจะใกล้เคียงกัน คือมันไม่แย่ใช่ไหมมันเย็นๆนะ
ก็ไม่แย่ ไม่ได้แบบว่าไม่อร่อยนะมันคือรสชาติของ smoke อะ
เป็น smoke
ชอบนะ
ชอบเป็ดเหรอ
ไม่เล่นหรอกมุกชอบหนูมันเก่าแล้ว Cheers
น้ำอัดลม
น้ำองุ่นครับ ยังไงบ้างรสชาติ น้องก็สั่งเนื้อนะครับ
เขาเพิ่งทำฟันมาเคี้ยวได้เปรี้ยง อร่อยไหม
นุ่มไหม
นุ่มนะ
อร่อย
อันนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ
อย่าลืมนะครับใครสั่งนะครับ สั่งเนื้อนะครับ นิ่มนะนิ่ม น้องก็อีกเอาเลย
โอเค
เดี๋ยวเจอที่นู่นเลยนะอเมริกาเลยบ๊ายบายเดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับอีก 8 ชั่วโมง
bye bye นะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เมื่อกี้แหกปากใส่กับรถด้วยทำไม
ไม่ได้แหกปากคือผม
แหกปากทำไม
ไม่คือที่
เสียใจนะ
ไม่ใช่ผมมาไปดู NBA มา แล้วก็ลงเครื่องก็ไปดูบาสขากลับอ่ะผมก็ง่วงมาก แล้วผมก็เพ่งอยู่แล้วผมก็โอเค ทางตรง แต่ว่าไฟมันกำลังจะเหลืองแล้วโอเคข้างหน้ามันไปผมไปแล้วกันแล้วก็ก้อยเขาก็กรี๊ดเขาตกใจเขาบอกว่าไม่ทันแล้วไม่ทัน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 แล้วไม่ทันผมว่าอะไรอะไร
ที่เราไม่ได้พูดอะไร
ก็เลยมาครึ่งคันอะ
ที่เราไม่ได้พูดว่าอะไรที่เราพูดว่ารู้แล้ว
ก็รู้แล้วไงมันไม่ทันแล้ว
ที่รักคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนั้นน่ะพี่นิกกี้อะตาลอยมากแล้วหน้าพี่นิกกี้เป็นเนี่ย
ตาผมลอยจริงเพราะผมดูบาสผม
ก็ใช่ไงแล้วหนูอะก็นึกว่าเธอไปเห็นไฟเหลืองก็ได้ไปเงี้ย
ไม่แล้ว
เราก็เห็นมองแล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ไม่เห็นแน่
ตอนนี้ที่นี่เกือบ4 ทุ่มที่เมืองไทยก็เที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้ว ยังไม่ได้นอนเลย jet lag แล้ว
เจ๊แล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
พี่ตะโกนสิหนูตกใจนะหอมหนูอย่างนี้แกเป็นเด็กใต้ขี้ตะโกนจริงๆทุกคนในเรื่องจริงพี่ใช่แค่พี่นิกกี้ที่จะกินซาร่านะวันนี้คือโคตรเหนื่อยเพราะว่า
เอาซาร่ามาเลย ซาร่าเราไปนอนแล้วพรุ่งนี้ไปดิสนีย์แลนด์อีกเดี๋ยวจะถ่ายคลิปรีวิวรถผสมกับดู NBA เพราะว่าเจอเคนดัลเจนเนอร์แล้วก็
จัสตินบีเบอร์แล้วก็ไฮลี่บีเบอร์ด้วย
กินซาร่าก่อน
ขอบคุณมากๆนะครับน้องเอวานะครับที่ส่งซาร่ามาให้นะครับแต่จริงๆที่บ้านผมก็มีนะครับแต่น้องเขาก็ส่งเป็นแบบกระปุกมาให้ลาไปก่อนนะครับ FC ดูกันเยอะๆนะครับนานๆมาเที่ยวทีนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดิสนีย์แลนด์
กด subscribe ช่อง Nickynachat ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับกดแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับกดทีเดียวพอ
ฝากช่องก้อยนัตตี้ดีมด้วยเดี๋ยวนัตตี้กับดีมก็มา
เออแต่ลืมอวดไปเรามี FC เป็นตำรวจอยู่ที่นี่เอาไปใช้ไปดูคลิป
ไปดูคลิป FC เป็นตำรวจ FC ขาหื่นเป็นตำรวจชาวนิวยอร์ก
ชาว LA
ชาว LA
เห็นไหมมั่วแล้วเห็นไหมเอาสักเม็ดไหมเอาสักเม็ดไหม
ขอพี่ซาร่าแล้วนอนก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่ airport แล้วเราจะพูดว่าไงคะ
ผมชื่อลีโอครับ
พี่ลีโอพี่ลีโอนี่มาอยู่ที่นี่นานยังครับพี่
นานแล้วครับ
พี่เลโอตะกี้เดินลงมาแล้วพี่เลโอก็บอกว่ารู้จักพี่นิกกี้เพราะดูช่องใช่ไหมคะ
ใช่เป็น FC
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ครับเมื่อกี้เสียวมากเลยตอนผ่านตม
ครับโอเคครับ
เสียวเลย
มาถึงแล้วก็โอเคสบายใจแล้วครับ
พี่แล้วตอนแค่ผมไม่เคยขับรถที่นี่ขับมันยากไหมอ่ะ
ไม่ยากแค่อยู่ฝั่งขวาครับ
อ๋อต้องอยู่ชิดขวาอ่ะ
ก็เจอไฟแดงก็เบรกนะครับ
อ๋อฝั่งขวาไว้นะพี่เนาะได้ครับขอบคุณครับพี่ครับ